โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาวางแผนทองกันในวันที่ 11 เดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ซึ่งเรายังไม่มี support resistance ใหม่นะครับ ก็ยังเป็นเส้นเดิมอยู่ งั้นเรามารีวิวแผนเมื่อวานกันก่อน ที่ผมให้ไป แผนเมื่อวานที่ผมให้ไปคืออันนี้ จะเห็นว่าเรา TP กันไปเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผนที่สำเร็จนะครับ และหลังจากนั้นราคาก็ได้ continue ลงมาต่อนะครับ เพราะมันเป็น downtrend ยังเป็น downtrend อยู่ครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็แผนของวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าทำไมเช้านี้ครับมันถึงมีการ reject จากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับมันเป็นเทรนขึ้นแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็มันถูก reject ตรงนี้จากฟิโบนัชชีตรงแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเป็น66ก่อน จากฟิโบนัชชี66นะครับ Golden Pocket แล้วก็เป็น Channel นะครับ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น one to one extension ด้วยครับ ของล่างบนแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ จะเห็นว่ามี 3 confluence ตรงนี้เลยครับ ทำให้เราสามารถ short ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากที่มัน break structure ของขาขึ้นแล้วเนี่ย มันก็มีการกลับมา retest ตรงนี้ครับ ก่อนลง จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันมี retest channel ก่อนที่จะลงไปนะครับ โอเค งั้นกลับมาแผนของวันนี้ เราจะทำอะไรต่อนะครับ เราไปดู time frame day กัน ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซน มันจะมีโซน demand ตรงแถว 1660 นะครับ ผมจะวาดไว้ประมาณนี้แล้วกัน demand zone นะครับ แล้วก็มันเป็น monthly open นะครับ ก็คือราคาที่เดือนนี้เปิดออกมานี่เองครับ ผมก็จะเขียนว่าเป็น monthly open เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน สีม่วง โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันอยู่โซนเดียวกันเลยนะโซน demand กับเป็นโซนที่เดือนนี้ราคาเปิดมาของเดือนนี้นะครับเราจะหา confluence อะไรได้อีกนะครับ ก็จากอันนี้เรามาดูกันว่า Fibonacci extension มันจะไปถึงไหม expansion โอเคครับ เราจะเห็นว่า 1.168 นะครับ อยู่ตรงนี้พอดีครับ ผมจะเอาอย่างอื่นออกไปกัน โอเคครับ จะเห็นว่าโซนนี้มี 1.618 นะครับ จากการกาง Fibo จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ แล้วเป็น Fibo แบบ expansion นะ ซึ่งผมยังไม่ได้สอนนะครับ หลังจากนั้น เราลองตี Fib ตี trend base Fib extension นะครับ ว่ามีอะไรอีกไหม เราก็จะเห็นได้ว่า1ต่อ1อ่ะก็มาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมสนใจมากนะครับ ถ้าในแผน buy ของวันนี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ ราคาลงมา แล้วก็เปลี่ยน market structure นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดู reaction ก่อนตอนที่ราคามาแตะนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็น down trend เห็นว่ามันลงมาแบบโหดมาก มันก็อาจจะลงต่อเลยโดยไม่มี reaction นะครับ ซึ่งถ้าวางแผนเทรดผมก็จะจุดเข้านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ TP stop loss กัน stop loss จะประมาณ 1 ดอลไม่เกิน 1.5 นะครับ ไม่เกิน 1.5 ประมาณนี้ แล้วก็ take profit ก็ประมาณ1ต่อ2ครับ ลองตี fib ถ้าสมมติราคามันมาถึงตรงนี้ใช่ไหม fib ก็จะประมาณแถวนี้ ใช่ไหมโอเค ใช่ งั้นผมก็จะประมาณตั้งไว้ประมาณ 3.5 ดอลนะครับ ประมาณนี้ ก็ risk to reward ก็เกือบ1ต่อ3นะครับ และนี่ก็เป็นแผนนะครับ โซน buy ก็คือโซน 1660 ถึงไม่เกินก็คือ 1660 นะครับถึง 1661 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโซน psychology นะครับ เป็นราคาเลขกลมๆแล้ว 1660 ซึ่งอาจจะมี reaction ได้นะครับ เป้าหมายก็จะประมาณ 1664 นะครับ stop loss อยู่ประมาณ 1659 นะครับ แผนของวันนี้ ก็สำหรับแผน sell นะครับ ถ้ามันขึ้นมาอีกผมก็จะดู reaction ที่แถวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโซน โซน volume เก่าด้วยแถวๆนี้นะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าตรงนี้มัน reject ไปแล้ว เส้นนี้ครับกลายเป็น resistance แทนจาก support ก็สำหรับแผน sell ก็ยังไม่ได้ชัดว่าผมจะเน้นแผน buy กันนะ เพราะว่าตอนนี้ราคาได้ลงมาต่อเนื่องเยอะมากนะครับ ผมก็จะหาแผน buy ให้ก่อนนะครับ ซึ่งแผน buy ก็คือตามนี้นะครับ ก็คือ scenario ที่ผมอยากเห็นก็คือราคาลงมาอย่างนี้มาแตะ monthly open แตะทุกอันเลยตรงโซนนี้ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น เพราะว่าราคาตอนเนี้ยมันลงมาแต่มันยังไม่ถึงนะครับ ก็เป็นการ take low เก่าด้วยนะครับ ก่อนที่จะขึ้น แล้วก็ take profit ประมาณแถวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแผนประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ